ห้า สัญญาณนะทุกคนที่บ่งบอกได้ว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณตอนนี้เนี่ยมันเป็น toxic relationship นะคะหรือว่าความสัมพันธ์ที่เป็นพิษนั่นแหละค่ะลองเอาไปสังเกตดูนะคะทุกคนว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณในตอนนี้เนี่ยมันเป็น toxic หรือเปล่านะคะข้อแรกเลยนะทุกคนนั่นก็คือนะคะเราอยู่กับเขาค่ะทุกคนแล้วนะคะเรารู้สึกว่าเขาโกรธนะคะแต่ว่าเขาบอกว่าไม่ได้โกรธนะคะแล้วก็เขาก็เงียบค่ะทุกคนอยู่ๆก็เงียบอยู่ๆก็โกรธไปเฉยเลยนะคะแล้วก็ประชดประชันแทนนั่นเองค่ะเนี่ยแหละค่ะทุกคนเป็นสัญญาณที่บ่งบอกได้ว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันอาจจะเป็นความรักที่มันเป็นพิษอยู่ในตอนนี้นั่นเองค่ะเพราะว่าความรักความสัมพันธ์เนาะทุกคนคนเรารักกันนะคะเวลามีปัญหาอะไรต้องเคลียร์กันนะคะทุกคนอย่าประชดประชันนะคะทุกคนเพราะว่าถ้าคุณเป็นอารมณ์ที่ประชดประชันแล้วก็ไม่พูดไม่จานะคะทุกคนมันจะกลายเป็น toxic relationship ได้นะคะต่อมาเลยค่ะทุกคนนั่นก็คือนะคะเขาจะติเราค่ะทุกคนคือไม่ดีสักอย่างเลยแต่งตัวก็ไม่สวยนะทำไมหุ่นแบบนี้ทำอาหารก็ไม่อร่อยนะคะทำไมเธอทำตัวแบบนี้นะคะคือติทุกอย่างที่เป็นเรานั่นเองค่ะอันนี้ก็ความสัมพันธ์ที่เป็น toxic นะคะเพราะว่าคนเรารักกันค่ะทุกคนจะไม่ complain กันนะคะจะพูดกันดีๆนะคะหรือถึงแม้เราจะบอกนะคะข้อบกพร่องของแฟนเราเนี่ยเราก็ต้องพูดกันดีๆถูกไหมคะไม่ใช่ว่ามาติมาว่าตลอดเลยนะคะติเราตลอดนั่นแหละค่ะทุกคนคือสัญญาณที่บ่งบอกได้ว่านะคะความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยกำลังเป็น toxic relationship นั่นเองนะคะข้อต่อมาเลยค่ะทุกคนนั่นก็คือความสัมพันธ์ค่ะทุกคนที่ไม่มีความสุขเลยนั่นเองนะคะคือมีความสุขนะคะน้อยกว่าความทุกข์นั่นเองค่ะจะมีความทุกข์นะคะมากกว่าความสุขนะคะนี่แหละค่ะทุกคนคือเป็นสัญญาณอีกอย่างหนึ่งค่ะทุกคนที่เป็น toxic นะคะในความรักความสัมพันธ์เนาะทุกคนที่ดีนะคะทุกคนมันจะต้องมีความสุขนะคะมากกว่าความทุกข์นะคะอยู่ด้วยกันเนี่ยสนุกสนานเฮฮา enjoy ไปด้วยกันนะคะไม่ใช่ว่าสามวันดีสี่วันไข้อันนี้ไม่โอเคค่ะทุกคนถ้าความรักเนี่ยมันเป็นขึ้นๆลงๆขึ้นๆลงๆนะคะบอกเลยว่ามันไม่ work นะคะข้อต่อมาเลยค่ะทุกคนนั่นก็คือเป็นความรักที่นะคะบงการตลอดเลยนะคะเธอต้องเป็นแบบนั้นเธอต้องเป็นอย่างนี้เธอต้องแต่งตัวแบบนั้นเธอต้องวางตัวแบบนี้เธอจะต้องกินอันนั้นเธอจะต้องกินอันนี้คือเป็นความรักที่นะคะเขาบงการเรานะคะจนเราเนี่ยไม่ได้แสดงความคิดเป็นของตัวเองนะคะไม่ได้มีชีวิตเป็นของตัวเองนะคะบอกเลยว่าทั้งสายไทยสายฝอค่ะทุกคนถ้าไปเจอผู้ชายหรือว่าผู้หญิงนะคะทุกคนที่บงการชีวิตนะคะทุกคนซึ่งกันและกันเนี่ยไม่โอเคนะทุกคนมันเป็นความรักที่มันเป็น toxic นั่นเองค่ะข้อสุดท้ายค่ะทุกคนนั่นก็คือความรักความสัมพันธ์ที่หึงหวงมากจนเกินไปนั่นเองค่ะ การที่เรานะทุกคนหึงหวงมันเป็นเรื่องธรรมดานะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่นะคะมันมากเกินไปนะโดนจู้จี้จุกจิกนะคะ กังวลตลอดเลยนะคะว่าแฟนเนี่ยจะไปไหนจะอยู่กับใครคุยกับใครนะทุกคนจินตนาการไปเรื่อยนะคะเนี่ยแหละค่ะทุกคนคือ toxic แน่นอนนะคะถ้าความรักความสัมพันธ์นะทุกคนไม่มีความไว้เนื้อเชื่อใจกันบ้างนะคะมันไม่มีความสุขหรอกค่ะทุกคนเพราะนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่เราอยู่กับความรักความสัมพันธ์ที่มันเป็น toxic นะทุกคนรีบๆเดินออกมาค่ะทุกคนเพราะว่ามันไม่มีความสุขนะคะทุกคนเพราะใครอยู่กับผู้ชายหรือว่าผู้หญิงที่เป็น toxic นะทุกคนบอกเลยว่าชีวิตคุณเนี่ยจะหาความสุขไม่ได้เลยนะทุกคนเพราะนั้นรีบๆเดินออกมาเพราะว่าความรักที่เป็น toxic อยู่ด้วยแล้วมีแต่ทุกข์นะคะทุกคนแล้วก็ถ้าบางคนถอนตัวออกมาไม่ได้เนี่ยนะคะมันอาจจะทำลายความสุขของคุณไปทั้งชีวิตก็ได้นะคะสำหรับวันนี้นะทุกคนถ้าใครที่แบบว่าอยากจะมีแฟนฝรั่งนะทุกคนแล้วก็ อยากจะดูว่าคนที่ดีคนที่ใช่เป็นยังไงนะคะแล้วก็สมัครเว็บเดทนะคะสมัครยังไงนะทุกคนไม่อยากจะเสียใจเสียเวลานะคะในการเล่นเว็บเดทนานๆนะคะแล้วก็อยากจะรู้ว่าสแกมเมอร์เป็นยังไงคนที่ดีคนที่ใช่เป็นยังไงนะคะแล้วก็การรักษาความรักความสัมพันธ์เนี่ยเราจะรักษากันยังไงนะคะก็มาสมัครในคอร์สนี้ได้เลยนะคะนั่นก็คือคอร์สมีแฟนได้แม้ไม่เก่งภาษานั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะทุกคนโค้ชก็ขอให้ทุกคนนะคะได้เจอคนที่ดีคนที่ใช่เนาะในแบบที่ตัวเองต้องการนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ